สำหรับ BMW Series 3 นะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ หลายๆคันจะเป็นสีเงา piano black นะครับ เราจึงทำฟิล์มมาให้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมีส่วนโค้งนะครับ เราออกแบบฟิล์มให้ สั้นกว่านะครับ ของจริงเพื่อการดึงเข้าโค้งนะครับ เราจะเริ่มต้นจากส่วนหน้าก่อนนะครับ ส่วนหน้าตัวนี้ ระยะจะพอดีอยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นตรงนี้นะครับ ถึงช่วงนี้นะฮะ สามารถติดปกติได้นะครับ ยังไม่ต้องดึงอะไรเท่าไหร่นะครับ หลังจากตรงนี้เข้ารูปเราก็เริ่ม ไล่รีดมานิดนึงตรงนี้นะครับ แล้วเราจะทยอยค่อยๆยืดฟิล์มทีละนิดทีละนิดนะฮะ ฟิล์มของเราก็ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ทยอยดึงยืดมานะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้เราถึงปลายสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะยึดให้มันอยู่แล้ว เราก็ใช้น้ำเปล่าฉีดเข้าไปนะครับ น้ำเปล่าเนี่ยทำให้ฟิล์มยึดได้เร็วนะครับ ส่วนน้ำสบู่ทำให้ฟิล์มเคลื่อนที่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทยอยรีดมาต่อนะฮะ ถ้าเราอยากจะดึงเพิ่มเราก็แค่ยกขึ้นมาฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ ดึงเข้ามา นี่ครับมาสุดละ สำหรับส่วนอื่นๆที่ติดก็จะมีเส้นนี้นะครับชุดนี้นะก็จะมีเส้นนี้ด้วยนะครับ เส้นบนนะฮะ เส้นล่างตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ